ครับสวัสดีครับ มาพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวขลุ่ยไม้นะครับเป็นขลุ่ยไม้ ขลุ่ยไม้ประดูลายนะครับขลุ่ยไม้ประดูลายเสือ เอ่อมีหลายเล้าเหมือนกันนะครับ อันก่อนเนี่ยที่รีวิวไปนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้รับชม วันนี้อู้เมืองศูนย์ไทยเนอะ นะครับขลุ่ยเวลาผมรีวิวเนี่ยคือจะจำได้อย่างไร นะครับเมื่อผมเอาลงเอารูปลงเนี่ย ว่าเป็นขลุ่ยไม้ประดูเหมือนกันคีย์เหมือนกันจะจำได้อย่างไร ทำผู้ไว้ครับ ทำผู้ไว้นะครับสำหรับชุดก่อนที่ผม ทำรีวิวไปแล้วนั้นน่ะจะเป็นผู้ตัวนี้ นี่เดี๋ยวให้ชมนะครับ ขลุ่ยคู่นะครับจะเป็นผู้ ผู้น้อยจะเป็นผู้น้อย นะครับ อันนี้สำหรับสำหรับท่านผู้ชมต่างภาคก็ ฟังสปีกเมืองนะครับอู้เมืองผสมไทยพ่องนะครับพ่องแปลว่าบ้างนะครับบ้าง อันนี้เป็นชุดก่อนทำรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ที่จะทำ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นชุดนี้แต่ว่าจะทำเราเดียวนะครับก็คืออันนี้ถ้าไผ่มีความต้องการที่จะเอาเป็นคู่นะครับก็สามารถ สร้างเป็นคู่ได้ถ้าไผ่ต้องการเราเดียวนะครับอันนี้จัดจ้านเหมือนกันเนอะสีเข้ม นี่ นะครับลายจัดจ้านงามสวยงามมากนะครับถ้าไผ่สนใจเป็นคู่นะครับเดี๋ยวฟังรีวิวผมจะทำรีวิวแยกจะทำรีวิวแยกระหว่าง B flat กับ C เนาะเนี่ยครับลายงามๆแล้วก็ ไม้ต้นเดียวกันไม้ต้นเดียวกันก็คือ เวลาทำออกมาเนี่ย มันจะเป็นลายเหมือนกันมันเหมือนกันเลยหายากมากนะครับที่เขาจะหาขลุ่ยคู่ที่ลายลวดลายไม้สีทนอะไรอย่างต่างๆเฉดสีต่างๆที่เป็นสีเดียวกันอย่างนี้นะครับแล้วก็เนื้อไม้นี่แก่งเหมือนกันหายากครับ ถ้าใครสนใจเป็นคู่ ก็ตักมาได้เลยนะครับทางช่องทางที่ผมลงไว้เฮ้อเนาะเป็นช่องทางทั้งทาง Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับ คลิปนี้จะรีวิวคีย์ B flat เนอะเป็นคนละชุดนะครับสังเกตได้จากผู้นะตัวนี้เป็นเป็นผู้จัมโบ้นะผู้จัมโบ้ยาวๆเลยยาวคืบหนึ่งนะครับความยาวจาก จากหัวดอกบัวเนี่ยมาจนถึงปลายผู้นะครับ สามสิบสองเซนหรือว่ายี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ บรวมตรงสายนี่นะครับ ตัวนี้เป็น ไม้ประดูลายเสือนะดูลายนะครับดูลายไม้ประดูลายเสือ ลายสวยสวยงามมากนะครับคีย์ B flat อ่าทีนี้ความสวยงามเนี่ยเราพอกันไปละเรามาพอองค์ประกอบต่างๆอันนี้เป็นดากคุยนะครับเกลี้ยงเกานะครับเกลี้ยงเกลี้ยงเลยนี่ ดากขลุ่ย บ่มีความหยาบนะครับเกลี้ยง อันนี้จะเป็น ปากนกแก้ว ปากนกแก้วเดี๋ยวให้พอใกล้ๆวันนี้ฝนตกนะครับมันตั้งนอกมันครึ้มนะครับผมก็เลยอยู่อยู่ข้างในนี่เปิดไฟมันสว่างหน่อยนะครับแต่ตอนนี้นี่ฝนตกมันบ่บ่ค่อยแรงเท่าใดนะครับอันนี้เป็นปากนกแก้ว นี่ปากนกแก้วอันนี้หูนิ้วค้ำ นะครับนี่ต้องคุยนะครับใต้คุยท้องคุย อันนี้เป็นด้านบนนะครับหู บังคับเสียงดูนะครับหูมีความกลมสวยงามนะครับ มีความกลมสวยงามแถวเรียงตรงดีนะครับอันนี้เป็นใต้ตรงส่วนใต้ความหนานะครับได้นะครับ ขนาดโตนอกอยู่ที่สามสิบห้านะครับประมาณ สามสิบห้าจุดสี่ นะครับเพื่อคัดล่างก็จะมีบวกลบห้อง สามถึงสี่ มิลนะครับอาจจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเนาะฟังเสียง ตอนนี้เนี่ยอากาศอากาศค่อนข้าง มันฝนมันตกเนาะอากาศมันก็ ห้อนๆอวมอวมหรือว่าร้อนชื้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงในอากาศประมาณนี้ ฮ้อนนะครับแต่ฝนตก หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับอาจจะสงสัยว่าผมทำคลิปรีวิวขลุ่ยเนี่ย ทำมาเป็นโอ้โหเกือบจะพันคลิปแล้วก็ แล้วอย่างมาเป่าแต่เนี่ยโดเรมีฟาซอนลาทีโดเป็นอย่างแบบเป่าเพลงให้ฟังเลยมาถึงก็ เล่นสเกลแบบ สเกลเทพแล้วก็เป่าเพลงแบบเพลงเทพเทพให้ฟังเลยนะครับถามว่าทำได้ก็พอทำได้นะครับแต่ ผมคิดว่ามันบ่เหมาะสมสำหรับการ การรีวิวขลุ่ยที่ราคาเอาบอกว่าจะราคาขนาดไหนก็จ้างเนาะที่เขาจะเอาไปเล่นกับดนตรี เขาต้องได้ฟังโน้ตนะครับเป็นตัวตัวไอ้ไปเลย เขาต้องได้ฟังชัดๆอย่างนี้แล้วก็ สำหรับบันไดเนี่ยการเรียงบันไดขึ้นเนี่ยคนที่เปิ้นมีความชำนาญเนาะสำหรับคุยคุยราคานี่เกรดนี่นะครับ ก็จะเป็นคุยที่เป็นที่ต้องการของคนที่เปิ้นมีความชำนาญแล้ว คนที่เปิ้นเริ่มเป็นแล้วส่วนใหญ่มือใหม่จะไม่ค่อยซื้อคุยเกรดนี่ นะครับยกเว้นเปิ้นมีเงินจริงๆนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นของคนที่เริ่มเป็นละเริ่มเป่าได้อยากขยับเปลี่ยนคุยเป็นคุยที่เกรดที่ที่สวยงามแล้วก็ เสียงดีขึ้นราคาสูงขึ้นนะครับก็จะมากระเทิบแบบนี้เอารุ่นนี้ก็จะฟังบันไดเสียงในออกนะครับอย่างเสียงต่ำเนี่ย แบบเมื่อกี้เนี่ยฟังเขาจะฟังง่ายโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะถ้าเขาจำท่วงทำนองไว้ในใจได้นะครับเขาก็จะฟัง จะฟังได้ชัดเจนเลยว่าบันได ขั้นไหนมันเพี้ยนนะครับครึ่งเสียงมันเกินหรือมันมันจะฟังออกด้วยประสบการณ์นะครับต่อไปมาฟังเสียงสูงเนาะ ย่อนลงนะครับย่อนลง ไอ้ตรงย่อนลงเนี่ย <laughs> จริงๆมันคือการรีวิวปราบเซียนนะครับโดยทั่วไปนะ อืม คุยเราใหญ่ๆเนี่ยมันจะย่อนลงแล้วมันจะเพี้ยนนะครับอันนี้ต้องเป็นความจริงแล้วนะต้องลองได้ไผ่มีคุยลองดูได้มันย่อนลงเนี่ย ทีอาจจะได้ลาอาจจะเพี้ยนหรือทีอาจจะเพี้ยนลาอาจจะได้นะครับ ในเสียงสูงนะในเสียงสูงต้องร้องเสียงสูง นะครับไอ้ตัวเนี้ยโดยทั่วไปที่เขามักจะบ่ค่อยหันกันย่อนลงอาจจะเป็นแบบเนี้ย นะครับอันเนี้ยเป็นเรียกว่าการรีวิวปราบเซียนนะครับ ส่วนตัวผมก็ก็เนี้ยอยู่บ่อยเหมือนกันถ้ามันขึ้นมาได้ผมก็จะบรีวิวเลยหรือถ้ารีวิวก็จะบอกคนตรงๆว่ามันมันขึ้นมาได้เนอะต้องมันขึ้นได้เต็มที่ความสามารถของคุยเนี่ยได้แค่นี้นะครับผมก็จะบอกคนแบบเนี้ยนะครับ อันนี้คือเสียงต่ำเสียงสูงเนี่ยมีความสมบูรณ์ระดับลมนะครับในในเรื่องของตัวโน้ตก่อนระดับลมถามว่า ประมาณไหน นะครับก็เป็นลมที่เขาเรียกว่าเบาดีกว่าเพราะเบานี่มันมีลมเบาเห็นนะครับเบาของแต่ละคนก็เหมือนกันนะครับบางคนก็เบามากบางคนก็ กลางเป็นเบาเบาเป็นกลางเนี่ยครับเขาวัดที่ ทางผมเนี่ยได้จำแนกไว้เป็นสามประเภทสามเลยเราไม่ต้องไปเอามากกว่านั้นละ ก็คือ เบากลางหนักนะครับจริงๆเนี่ยวิธีเนี่ยของการทำคุยเนี่ยมันวัดกันในการเปิด ตัวดากคุยเนี่ยสมมติว่าดากคุยมันกลมไหมเนาะมันกลมแบบนี้เนาะ นี่นะ เนี่ยเขาจะเปิดตรงปลายของมันนะคือส่วนที่จะออกมาเนี่ย เขาจะปาด ตรงปลายมันเนี่ย เท่าใดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง มิล ถามว่าหน่วยค่าละเอียดขนาดนี้ <laughs> ได้กะเดี๋ยวนี้มันมีเวอร์เนียแบบ เครื่องมือวัดที่มันเป็น ดิจิตอลนะครับสามารถวัดได้เลย หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า โดยทั่วไปเบาก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับในการเปิดปลายเกสรนะถ้า เข้ามาอีตรงตรงนี้มานับตรงนี้บะเกียวนะครับตรงปลายที่มันจะขึ้นออกมาเนี่ย เขาจะเปิดจากวงกลมเนี่ยคือตัดเฉียงวงกลมเนี่ยคือเป็นขนาดไหน หนึ่งจุดสอง เนี่ยคือลมเบาโดยทั่วไปก็คุยไม่บ่ค่อยทำนะครับคุยไม่เนี่ยถ้าทำเนี่ย หนึ่งจุดสอง เนี่ยครับเป่าเพลงที่สองนี่มันมีละเสียงหายหมดนะครับโดนน้ำลายโดนอย่างเข้าไปเรียบร้อยครับบ่มีเสียงละ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มทำกันที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นี่ก็ยังพอมีอาการอยู่นะครับแต่ปกติหมูเอี้ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มิล ใกล้ๆสองมิลนะฮะก็จะออกมา เป็นระดับกลาง นะครับแต่ถ้ามากกว่านี้ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ สอง มิลเนี่ยถ้าเปิดปลายสองมิลก็คือลมหนักละ นะครับอันนั้นลมหนัก หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปเนี่ยเป็นลมหนักละขึ้นสูงไม่ค่อยได้ใจลมหนักนะครับระบายลมยากนะเดี๋ยวลองระบายลมเมื่อพอนะครับ อ่ารอบ หายใจไปสี่ครั้งนะครับก็คือการระบายลมคือการเป่าโดยที่มันต้องหยุดนะครับหายใจเข้าทางจมูกกับเป่าออกมามันเป็นระบบลมวนนะครับก็ ต้องฝึกฝนเนาะอย่างตัวผมเองก็ฝึกฝนนะครับแต่บ่ค่อยบ่ค่อยได้เป่าแบบระบายลมเพราะว่าผมชอบแบบการเป่าแบบเป็นวรรคเป็นตอนมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบลมขลุ่ยนะครับต่อไป chromatic หรือว่า flat sharp โน้ตกึ่งเสียงนะ flat sharp นะครับเครื่องเสียงเนี่ยถามว่าของเขาเป๊ะเป๊ะมากขนาดไหนอาจจะมีพ่องครับขึ้นบนพ่องลงลุ่มพ่องแต่มันก็ยังยังอยู่ในกลุ่มของแฟตของชาบของ จริงๆตอนนี้มันเป็นคีย์แฟตนะครับ B flat เพราะนั่นในเครื่องเสียงบางตีมันมันมันจะเป็น major นะครับมันเป็นโน้ตเสียงเต็มนะครับถึงมันอาจจะขึ้นทางบนหน่อยอาจจะลงทางลุ่มหน่อยแต่เขาไปอ่านตรงตัวโน้ตตรงนั้นนะเพื่อความเข้าใจง่ายๆ นะครับเขาจะวัดเป็นโดโด sharp เรเร sharp มีนะครับฟาฟา sharp ซอนซอน sharp ลาลา sharp นะครับทีโดนะครับโดยทั่วไปเนี่ยความเข้าใจของของนักเป่าใหม่ ก็ ก็บอกค่อยเข้าใจครับโด sharp อย่างคืออย่าง แล้วก็ ลา sharp กับทีแฟตคือตัวใดนะจริงๆอย่างลา sharp กับทีแฟต มันคือโน้ตตัวเดียวกันนะครับเพียงแต่มันห้องต่างกัน อย่างบันไดเนี่ยบันไดบันไดบ้านนะนะครับหนึ่งสองสามขั้นนะมีบันไดเดียวนะ ตอนขึ้นเขาก็เรียกว่าขึ้นตอนลงเขาก็เรียกว่าลงนะครับมันก็เหมือนกัน ไอ้ชาบเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายของสูงกว่านะครับแทนสูงกว่าตัวเดิมนะครึ่งเสียงแต่มันเป็นขาขึ้นสูงกว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับแต่แฟตเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ แทน ขาต่ำต่ำกว่ามันเป็นขาลงแค่นั้นเองครับอย่างลาชาบเนาะลาชาบ ถ้าเลี้ยงขาขึ้นเนี่ยลาลาชาบนะครับก็จะเป็นชาบถ้าเป็นขาลงที่ ที่แฟตนะครับแต่มันคือตัวเดียวกันประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสูง นะครับประมาณนี้ถามว่าเป่าเพลงได้ก็ได้ได้เลยนะครับถ้าเพลงอย่างที่มันมี กึ่งเสียงแฟตชาร์ปเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเพลงปกติที่เราฝึกเป่ากันนะมันจะมีเพลงหนึ่งเต็มที่ก็ หนึ่งแฟตหนึ่งชาร์ปอย่างประมาณนี้ครับหรือว่า สองเนี่ยถ้าเป็นสามแล้วมันต้องมืออาชีพถ้ามันจะมืออาชีพนี่จะเล่นยากครับก็แนะนำให้เปลี่ยนขลุ่ยอย่างเดียวนะฮะจะเล่นยากละอันนี้ก็เป็นการรีวิวโน้ตนะครับปาไปสิบสามนาทีเก่ง สิบสามนาทีครึ่ง อู้เมืองตัว <laughs> ท่านคนต่างภาคนะครับต่างภาษาก็ ฟังเอาเนอร์เผื่อวันหน้าได้มาแอวทางเหนือนะครับมาแอวทางเจียงใหม่เจียงไฮ้ก็จะได้จำที่ผมอู้นะครับเอามาอู้กับปอก้าแม่ก้าเดี๋ยวเป็นจะลดราคาให้เนาะ <laughs> เห็นอู้อู้เมืองได้โอ้จะขายเจ็ดสิบลดลดถึงห้าสิบเนี่ยนะ เดี๋ยวมาฟังเพลงครับ เอ่อเปลี่ยนไปได้ก็ที่เขาจะใจคุยเนี่ยคุย B flat เนี่ยเป่าเพลงอื่นๆที่ ที่มันแบบแบบใจ B flat ได้นะครับเป็นเป็นไปได้เลยนะครับ แล้วก็เป่าโน้ตใดๆก็ได้ทั้งนั้นถ้าผมเป่ากับดนตรีนะครับเป่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาเพลงที่ ที่เคยเป่าแต่เราจะมาลองมาเปลี่ยน ทางเป็นเป็นทางอื่นได้ก่อถ้าขึ้นหมายถึงทางโน้ตนะเดี๋ยวผมลองดูเดี๋ยวกันเนอะ ตามรักเนี่ยเพลงมนต์รักลูกทุ่งเนาะวันนี้กับเป่าเพลงมนต์รักลูกทุ่งลองรีวิวไปเป็นคีย์ดีนะฮะคีย์ดีซึ่งตรงดนตรีต้นฉบับเป๊ะเลยเริ่มต้นตีฟ้านะครับ เป็นทางนิ้ว F นะครับฟ้า เดี๋ยวผมจะใจคุยแล้วเนี่ยลองเป่ารีวิวคร่าวๆสักหน่อยให้ได้ฟัง ในเพลงมนต์รักลูกทุ่งที่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวโน้ตไปลองดูนะครับเริ่มตีอ่าซอนขึ้นลานะครับ น่า ติดนะก็ครับติดติดอ่าเพิ่นเรียกว่าแฟตชาร์ปนะครับ อ่า มันเป่าได้แต่มันติดพอมันติดเฮาเป่าไปได้ก็ถ้าฝึกจนชำนาญก็เป่าได้นะครับเดี๋ยวลองดูเนาะ ไปไม่ได้ละนะครับต้องฝึกฝนเนาะต้องฝึกฝนเอารีวิวชัดๆสักหนึ่งเพลงนะครับรีวิวชัดๆสักหนึ่งเพลง เอาเพลงพิษรักพิษณุโลกนะครับเนาะ นะครับก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวนะครับให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ สอดแทรกสาระเข้าไปตัวว่าเขาสามารถเป่า เอาไปใช้ไปเป่าแบบ เพลงอื่นได้ก่อโน้ตอื่นได้ก่อในเพลงนี้นี้อย่างที่ผมสาธิตตะกี้ ก็ตอบว่าได้นะครับแต่ถ้ามันติดแฟตติดชาร์ปเยอะๆนักๆนะครับมันก็ไปได้ยากแต่ถามว่าได้ก็ได้โดยการฝึกจนชำนาญเขาก็จะเป่าได้นะครับอันนี้เป็นรีวิว ประกอบการขายรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เ เพื่อ เป็นคลิปประกอบในการตัดสินใจสั่งซื้อนะครับสำหรับชุดนี้เนี่ย มันมีอยู่สองเรา B flat กับ C เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกก็คือแยกขายนั่นเองครับใครจะเอาตึงกู้ก็ตักผมมาได้ใครจะเอาแยกก็ตักมาได้วันนี้อาจจะลงคลิปของ B flat ก่อนนะครับ นะครับ ลายชัดๆอย่างนี้เลยสวยงามจะอี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้อง อขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่มีความสนใจที่จะสั่งซื้อ เพื่อสั่งซื้อมาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับสมเด็จฟองสมุทรเป็นภาษาไทยสอเสือมอม้าสระเอดอเด็กชอช้างฟอฟันออ่างงองูสอเสือมอม้าสระอุทอทหารรอเรือนะครับสมเด็จฟองสมุทรหรือจะติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก หนึ่ง ขลุ่ยบรรเลงนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปเซตนะผมจะลง ช่องทางในการสั่งซื้อไว้ให้โทรมาก็ได้ครับหรือจะ add friend add เพื่อน Facebook แล้วก็ ทักเข้ามาในข้อความ inbox นะครับเดี๋ยวผมจะตอบกลับไปนะครับคือถ้าได้แบบนี้นะครับในราคาที่ผมราคาเนี่ยถามในช่องทางที่แนบไว้ให้เนาะนะครับถามในนั้นเลย คุ้มนะครับรับรองนะครับมันต้องเอาไปเทียบกับคุย ที่ไหนนะครับเปิงใจแล้วก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับซื้อที่ผมนี่คุ้มแน่นอนคุ้มแน่นอนเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านไปก่อนหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ